สวัสดีนะครับบรรยากาศยามเย็นวันนี้ก็จะมา FF เป็นว่าวนกนะครับว่าวนกทำเองบินเองไว้ชิวๆนะครับปีกตัวนี้น่าจะ2 เมตรกว่านะครับ บรรยากาศฝนเพิ่งจะหยุดตก เดี๋ยวเรามาขอตัวประกอบกันก่อนเลยนะครับโอเคครับ
ใช่แล้ว ถามพ่อเบิร์ดเลย
<laughs> ถามพ่อเบิร์ดไม่ได้หรอกพ่อหยุดพ่อเบิร์ดตอนเรียนพ่อเบิร์ดก็หยุดมา
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นการประกอบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขนาดปีกเมตร 30นะครับนี่เราวันนี้เราก็มาทดลองบินกันตัวนี้จะ ใช้ชุดไฟสเปค2212 1000 kV ใบพัดเบอร์10นะครับ10เท่าไหร่วะ16 10คูณ6ผมก็จำไม่ได้นะครับ
อ่า
แบต 2,200 3 เซลล์นะครับ speed ขอดู speed หนะครับ speed 40A นะครับชุดนี้จัด อันนี้เป็นตัวใหญ่จะบินด้วยกันนะครับวันนี้จะลองมา first บินด้วยกันตัวใหญ่นี่ก็จะเป็น2212 1200 kV ใบพัดเบอร์9นะครับ speed 30A แบต 2,200 เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา first พร้อมกันเลยนะครับ
ใช่ ไม่
ตัวนี้ก็จะเป็นปีก2 เมตรนะครับตัวนี้2 เมตรกว่าน่าจะ2 เมตรกว่าครับ เป็นว่าวนกเนี่ยครับที่เขาเอาไว้ไล่นกนะครับใส่แล้วก็ใส่เสียบค้างก่อนนะครับ ไม่เข้าครับ หาทำเล่นสนุกสนุกไปครับสำหรับคนรัก RC ชอบ RC ชอบประดิษฐ์ของเล่นสนุกสนานเพื่อผ่อนคลายนะครับ เล่น RC ต้องเล่นให้สนุกสนุกนี่ แบตจะเป็นแบต 2,200 ก่อนนะครับ first flight ส่วนมากผมก็จะไม่ค่อยใช้แบตดีครับเราไม่รู้ว่ามันจะบินยังไง แต่นกก็ค่อนข้างที่จะบินง่ายครับเป็นอาการประมาณ2ช่องครับ เร่งคือขึ้นเพราะว่าเราได้เชิดแนมมอเตอร์ไว้เร่งคือขึ้น แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดี๋ยวดูกลไกเลี้ยวการเลี้ยว ก็มีพี่ๆหลายคนที่เขาทำขายกันนะครับผม กลไกการเลี้ยวครับนี่ ขวาซ้าย
หัน
ขวาซ้ายขวาซ้าย
ซ้ายหัน ซ้าย
แล้วก็มีแต่เร่งครับเร่ง
ซ้ายขวา
ขวาซ้าย
โอ้โห
ถ้าจะขึ้นก็เร่งครับ
อะไรมันเลอะหนูบัดเลี้ยง
ลำใหญ่ลำใหญ่
เขาจะไปเล่นว่าวเวอร์ไปเต็มเลยเครื่องบิน
ลมค่อนข้างแรง เวลาปล่อยก็เหมือนเครื่องบินนะครับ ขนาดกับพื้นโลก โอ้ลมแรงครับ เนี่ยครับใช้คันเร่งคันเร่งจะกระชากกระชากตลอดเลยครับ โอ้โหลมแรง ลมแรงไม่อยากจะมาเลยครับนี่ โอ้ลำใหญ่คิวจัด นี่ครับใช้คันเร่งครับกระชากกระชากกระชากถ้าเกิดวีเครื่องก็ได้ครับวี เครื่องตายตัวก็ได้ครับแต่ลมแรงครับนี่ลำใหญ่การเกาะ อากาศพื้นที่ปีกเยอะลำเล็กขึ้นลำเล็กครับลำเล็กนี่ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
นกบินอิสระครับนกบินอิสระ
เร่งก็คือขึ้นครับเร่งคือขึ้น เอาแล้วเอาแล้วเกี่ยวกันบ่เนาะเกี่ยวกันบ่เนาะ
บินอิสระครับ
ลำเล็กรู้สึกว่าจะไปดีครับ
ดูลมไม่
ลำเล็กรู้สึกว่าจะไปดีครับสู้ลมครับลำเล็กสู้ลม เฮ้ยมาสู้ใกล้ๆหน้าดิ เฮ้ยดีบินด้วยกันสนุกสนุก
โอ้ยลมแรงอะเนี่ย
หันสู้ลมไว้ครับหันสู้ลมไว้หันสู้ลมไว้ เอาสู้ไว้ก่อน เดี๋ยวครับเดี๋ยวรอลำเล็กมาบินด้วยนะครับ มาแล้วลำเล็กตีโค้งมาแล้ว ลำเล็กตีโค้งมาแล้ว
ไปเร็ว
ลำเล็กต้องใช้กำลังเครื่องเยอะหน่อยครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยลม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 โยกลมโยกรอดปะเนาะ บินต่ำครับบินต่ำคันเร่งต้องช้าครับกระชากกระชาก ไปมาเลยครับไปมาเลยเอาจับภาพที่ลำใหญ่เลยครับนี่ ลมแรงครับนี่ถ้าเกิดลมไม่มีน่าจะนิ่งหน้าดูเลยครับ ลำเล็กอยู่ไหนลำเล็กอยู่ไหน โอ้ยลำเลี้ยงสายไฟสายไฟ ไปหากันไปหากันไปหากัน ไปหากัน
ไปไหนอย่างเดียวเลย ไปหน้าอย่างเดียวเลย
ลำเล็กสู้ลมดีกว่าครับลำใหญ่ค่อนข้างที่จะหนักหน่อย ไม่รู้ลำเล็กจะกัดหรือเปล่า ดูครับเอ้ยวาขยับกันเร่งไว้วาขยับกันเร่งไว้
ดูลมดิ
วาขยับกันเร่งไว้
มันไปหน้าอย่างเดียว ดูปีกดิ
<laughs> โอ้ยลำเล็กสู้ลมดีครับลำเล็กไปอย่างเดียวครับ ลำใหญ่นี่มันเกาะอากาศ
ผมแฟนมาละ
โอ้มันเกาะอากาศเยอะจัดดิ โอ้โห สนุกสนานยามเย็นครับวันนี้
ดูปีกดิลูก
โอ้โห ปีกนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยลำเล็กเฟี้ยวฟ้าวอ่ะ ลำเล็กเหมือนจะเฟี้ยวฟ้าวครับ
ขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปสูงไปเลยครับ
ลำเล็กเหมือนจะเฟี้ยวฟ้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสูงแล้วไปเลยเว้ย
อ้าว อ้าวลำเล็กเฟี้ยวฟ้าวครับโอ้ลำใหญ่นี่จะกระว่าวแล้วไม่ไปครับ นี่ลำเล็กนี่เดี๋ยว
เฮ้ยลมเบิร์ด
เฮ้ยไอ้วะ เฮ้ยลมแรงครับลมแรงลมแรง
มันดีแล้วอะ
เดี๋ยว นี่ครับเดี๋ยวก็ ลงน้ำปะ นั่นไงครับลงน้ำครับไปหนึ่งลำ เดี๋ยวลำใหญ่เดี๋ยวหาที่ลงนะครับรู้สึกว่าจะลงยากครับลำใหญ่เกาะอากาศมากนะครับ นี่บินช้าๆก็ได้ครับ
ดูลมเนี่ย
ลมโคตรแรงอ่ะ เอ้ลมแรงจัด เดี๋ยวไม่รู้ลำใหญ่ตีลังกาได้เปล่าวะ เฮ้ยพอเข้ามือแล้วเฟี้ยวฟ้าวได้ครับ ไม่เฟี้ยวฟ้าวได้ครับเข้ามือแล้วเฟี้ยวฟ้าวได้เลย อ๋อเรา เวลาหักเลี้ยวเราก็ตบสุดเลยมันจะมุดลงแล้วก็ปล่อยเลี้ยวแล้วก็จะกระชากขึ้นครับแต่ถ้าเกิดฮอปกับลมก็ใช้คันเร่งอย่าใช้เยอะครับใช้กระชากกระชากกระชาก มาแล้วเดี๋ยวเอาลงก่อนครับเดี๋ยวเอาลงก่อนครับ
เอ้ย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  เอาแล้วครับ
ฮึบฮึบฮ่า น่าเดี๋ยวลองขึ้นลองอีกทีนึงอีกที
เฮ้ยเฮ้ยน้ำน้ำ น้ำ
เฮ้ยน้ำลูกน้
เฮ้ยจะขึ้นน้ำแล้วครับ แข่งนกบินอิสระนี่นะ
ำสามทีครับเนี่ย เอาครับลงยิงลงยิงลง โอ้ยลมแรงวะ ไม่มาเลยครับ อารมณ์แรงจะไม่มา โอเคครับผ่านนะครับเดี๋ยวดูลำนี้ครับว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับนี่ครับ เปียกใช่ไหมครับ เปียกแต่ว่าเล่นได้ โอเคนะครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ